โยไม่โดนครับผม จังหวะนี้ไม่โดนครับผมเออ ว้าวเลยครับว้าวนั่นแหละกูก็รู้ นี่ ulti ไหม ulti ครับผมมา ulti มายังไงต่อไอ้โย <laughs> โยกลับมาโย สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผม ก็จะมาเล่นลิงในตำแหน่ง roam นะฮะเนี่ยมาดู replay กันนะครับผมเพราะว่าผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะฮะ เริ่มเกมมาผมจะมาช่วยฟาร์มป่านะครับ แล้วเรามีอันดัตอยู่ในทีมทั้งอันดัตต้องมาแท็กคลิปกลางแน่นอนเนี่ย อ่าใน map นะตอนนี้คูฟ่าเริ่มมาป่วน buff ครับผมเพื่อไม่ให้แฟนนี่หรือแฟนนี่ของเราเกิดนั่นเองครับผม พอดีเราอยู่เยอะครับผม ช่วยตีครับ อ่า skill สองรอ cooldown มาปึ๊บ ปึ๊บได้ครับผมไปแล้ว first blood ก็แฟนนี่นะก็จะเป็น step ของเขาเขาเคลียร์ buff blue เสร็จปุ๊บจะไปเคลียร์ buff แดงฝ่ายตรงข้ามทันทีนะครับผม แล้วฝ่ายตรงข้ามก็มาเคลียร์ buff แดงของเราเหมือนเขารู้นะครับ แล้วก็ฟาร์มไป ปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับ ได้ไหมครับ โอเคได้อยู่ครับ ตอนนี้เลือดเลือดจะหมดแล้วไม่มี skill ติด cooldown ครับ โอ้โห มาพอดีเลยฮะ ถ้าเกิดเมื่อกี้นะครับผมถ้าเมื่อกี้น่ะไม่มานะเมื่อกี้ อี เอ็กซ์ พี ฝ่ายตรงข้ามไม่มานะผมรอดเลย <laughs> โอเคครับตอนนี้มาแล้ว ป่าฝ่ายตรงข้ามเริ่มที่จะมาวนเลนนักยิงนะครับเลนทองนั่นเองครับผม side lane ในส่วนตรงนี้ผมพยายาม คุมเชิงไว้ก่อน คุมเชิงแล้วก็ให้ดูว่าเพื่อนจะเห็นไงเวลาเราเดินใกล้ศัตรูเนี่ย เพื่อนจะเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนครับเราจะระบุตำแหน่งได้แฟนนี่จะสามารถไปป่วนอีกเลนหนึ่งได้ นะครับ ลิงเนี่ยเวลาเราเล่นตำแหน่ง roam นะผมพยายามบอกเสมอนะว่า ก็จะพยายามบอกก็แหละว่าตัวมันไม่ได้เป็นตัวที่หนามากครับผมเป็นเป็นอยู่ในเครืออยู่ในกลุ่มเดียวกันของ Assassin Roam ก็เป็นตัวบางๆเน้นในการป่วนเลนแต่ข้อดีของลิงคือ ตีมันตีฟาร์มเขาเรียกอะไรนะมันตีป้อมเร็วครับผมอ่ามันเคลียร์มันเคลียร์อสังหาริมทรัพย์ฝ่ายศัตรูได้เร็วมากนะครับ ตรงเนี้ยเรามาพยายามจะเอาเต่านะครับแต่มันเอายากจริงๆครับผมศัตรูอยู่ครบนะฮะ ผมไม่สามารถเข้าได้นะต้องใช้ skill หนึ่งในการโยนร่างปลอมออกไปเคลียร์เคลียร์เรื่อยๆนะครับผม เราไม่มีของ damage นะผมมีแต่ของวิ่งเร็วนะ พยายามพยายามครับปึ๊บปึ๊บป่วนๆครับ เดินลึกถอยมา อ่ะ ผมเจอลูคัสนะ ลูคัสนี่ผมพยายามบอกเลยนะว่าลูคัสเป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่อยากยุ่งที่สุด นะ เพราะว่ามัน มันขัดจังหวะได้ดีครับ เวลามันใช้ท่าหมุนนะครับ อันนี้โหเดินสวนกับมิยะนะ มันจะมี skill หนึ่งมันอะเวลาตีเก็บ stack ปุ๊บมันจะหมุน ติด mini stun นะครับผม ลิงจะเล่นยากแล้วมันเข้าลึกด้วย ถ้าลิงจะเล่นจริงๆต้องมีเชิงแบบว่าเล่นเล่ห์เหลี่ยมสักหน่อยนะครับผม นี่ผมดันดันเลนก่อน ศัตรูก็เริ่มลงมาเห็นไหมครับ ตาม map เลยนะฮะ อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกเนาะ แต่เราก็รู้ว่าเออ ระวังตัวไปดี ฮานาบิมันมี skill สร้างโล่นะครับ มี skill เอาตัวรอดอยู่นะ แต่มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ขาตาย ผมก็พยายามคิดคิดว่าเออ คนที่จะมาแบบเราจะเล่น roam เป็นลิงเนี่ยเนาะ มันต้องแบบมีนักยิงที่สามารถคล่องตัว หรือไม่ก็ดูแลตัวเองเป็นนะ ผมแนะนำเลยนะ เอาอีฟเข้าครับ อีฟเปิด ulti เข้ามาแบบนี้ ผมโอ้ไม่เข้าก็ไม่ได้แล้วศัตรูใกล้แตกแล้ว แตกไปอีกหนึ่งครับผม เราได้ศัตรูมาสองนะ ในแมตช์นี้นะผม โอ้โห แต่ว่าผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ เหมือนเมื่อกี้เราได้สองนะ ถามว่าเราเสียไปเราก็เสียสองเหมือนกัน ถ้าไม่เข้าเลยก็อาจจะได้แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะมันจะมีสิ่งที่ได้ก็คือเราได้ roam กับได้ยิงฝั่งตรงข้าม นะ แต่เขาก็อยู่กันครบนะ มันมีทั้งป่าแล้วก็มี mage ด้วย เต่าครับ เต่าเกิดแล้วถึงเวลาที่เราต้องเอาเต่าแล้วนะฮะ คูฟ่าเริ่มทำการเช็คดึง space นะครับผม เช็คว่าศัตรูอยู่ตรงมุมไหนบ้าง อ่า เริ่มไปป่วน mage เราแล้วครับ อันนี้ ป่ามันก็เริ่มตีตีเต่าแล้วไง แต่ผมไม่สามารถจบเต่าได้นะ บอกไว้ก่อนนะครับศัตรูเยอะนะครับผมนะมาสามตัวอย่างนี้ ผมต้องพยายามคุมคุมเชิงไว้ก่อน แล้วคูฟ่ามันรู้นะว่าแฟนนี่อยู่ตรงนี้นะผม อันนี้จะรอกด spell นะครับผม เออไม่ถ่ายไม่ได้อีกแล้วนะครับผม <laughs> บอกเลยว่างานหยาบแล้วครับคราวนี้ เข้าตีตรงๆครับ กดทุบมาถอยครับผม อย่ายืนนานนะเห็นไหมดูดิโคตรแรงครับผม เห็นไหมไอตัวลูคัสนะผมมันตีแรงนะดังนั้นก็พยายามโอ้ยเกือบโดนนะครับ ก็แบบมีเสียวๆบ้างนะ ฝ่ายตรงข้ามก็มีโนวาเลียนะ เป็นตัวหนึ่งที่แบบ late game มาก็เริ่มยิงแม่นนะนี่ผมจะลงมาช่วยนักยิงอะลงมาไม่ทันเนี่ย ก็ฮานาบิแพ้มิยะเต็มๆเลยครับ นี่เป็นลิงเราก็จะฟาร์มฟาร์มไปก่อนเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ ยืนรอดูดูไปเรื่อยๆครับผม ผมพยายามดูมิยะเรื่อยๆนะว่ามิยะเนี่ยจะยังไงต่อ เปิด ulti รอไว้แล้วครับ แต่ไอเนี้ยคือเปิด ulti รอไว้รอเกอร์ครับผมมิยะ warp กลับบ้านไปแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกเนาะ ไม่โผล่ออกมาเราก็ไปฟาร์มต่อครับ ไหมเรายังมีแค่ของคีนิดหน่อยครับ ยังตีไม่ค่อยแรง เริ่มฟาร์มเร็วขึ้นเมื่อไหร่ก็โอเคครับผม ว่าชิ้นแรกครับผม ผมออกเป็นรองเท้าใช่ไหมรองเท้าวิ่งเร็วเนี่ยผมจะออกเป็นตัวนี้ครับผม Wind Trucker นะครับผม อ่าเป็นเหมือน Falcon Blade ครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นดาบที่ตีเร็วอะตีเร็วโคตรๆครับผมบวกตีเร็วแล้วก็จะมีชิ่งให้ อ่ามีชิ่งให้แล้วก็จะมี เอ่อมีห้อยคีนิดนึงนะครับห้อยคีสิบนะครับมี damage หน่อยนึง <laughs> ตีเร็วสุดๆแล้วตีเร็วสามสิบห้ามั้งแต่ก่อนมัน หรือว่าสามสิบนี่ผมจำไม่ได้ เนี่ยเราก็ช่วยๆกันไปครับ ครับดูเรื่อยๆปั๊บตีเข้าไปอืม เข้าไม่ลึกนะ อืม กันไว้ เดินถอยออกมาครับเราจะไม่ยืนแช่กับหมา นะครับโอ้โหนี่ไม่ทันจริง ปึ๊บถอยถอยโอ้โหซอยยับอืมเต็ม speed เลย นะเมื่อกี้นี่บอกเลยว่า มิยะเต็ม stack ครับผม stack เต็มแบบโคตรแรง มาแล้วครับคูฟ่าครับ เป็นตัวขัดยอดนิยมครับเอามาแก้แฟนนี่เฉยๆนะแต่ว่าศัตรูก็เล่นเป็นระดับหนึ่งครับเขารู้ว่าวิธีการแก้แฟนนี่ต้องเอาตัวนี้มาหรือไม่ก็ถ้าไม่คูฟ่าก็จะเป็นตัวฟังโก้หรือตัวอะไรที่เป็นตัวจับอย่างเงี้ย
Your team destroyed a turret.
ถ้าผมเอาเซเบอร์มาผมแพ้แน่นอน ดีแล้วล่ะผมเอาตัวนี้มาโอ้โหแรงนะ ว่าแรงเอาเรื่องนะครับ ยังคงอยู่ศัตรูลงมาออล่างนะจากใน map นะมาทั้งห้าตัวเลยครับ เราโดดหนีนะครับเราไม่สามารถจะช่วย mage ได้นะครับ ตอนนี้ศัตรูยังไม่ได้มีการพ่นพลังนะครับเดี๋ยวรอก่อน ปื้ม นะตาม step ครับผมยังไงมันก็ไม่ปล่อยทิ้งอยู่แล้ว นะ พ่นพลังเสร็จวิ่งก็มาปุ๊บโอ้โหเอาละ เราเสียเปรียบเขาในบริเวณนี้ไม่เป็นไรครับผม ยื้อโซนไว้ก่อน ถ้าบางจังหวะเห็นผมนิ่งๆไปนี่ผมอาจจะแบบไปดูไอเทมอะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> โอเคศัตรูก็อยู่บริเวณเลนกลางโดดเข้าไปครับปึ๊บกดสับหินครับยังสวยครับผมดอกนี้เละครับเละเลยครับเละเลยครับสองตัวเละไปแล้วครับผมป่ากับโลมครับ ต่อมาเป็นสุนัขครับผมสุนัขจรจัดต้องโดนแล้วครับผมเรียบร้อยนารูโตะโดนฟาดไปครับลิงฟาดไปทีหนึ่งครับหัวโนเลยครับกลับบ้านเก่าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือเมื่อกี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆครับอยากให้ทุกคนได้สังเกตวิธีการเข้าอะไรอย่างนี้มากๆครับผม ผมเข้าไปเนี่ยผมจะเข้าไปอาจจะอันติด้วยหรือไม่อันติก็แล้วแต่แต่ศัตรูมันอยู่ในป้อมคือมันเข้าลึกอ่าเนี่ยนาทีนี้คือเราไหลไหลยาวๆเห็นไหมครับ มันเข้าลึกผมโดดเข้าไปปุ๊บผมกดสาบหินปั๊บ ลุมเลยครับยำมันเลยครับผมป้อมช่วยเราได้อยู่ อันนี้ผมแยกไปเลยนะครับผมก็ปล่อยให้ฮานาบิรับกรรมครับตอนนี้โอเคไม่ไล่ต่อนะถือว่ายังห้อยพระดีอยู่นะฮะ อ่า แต่ถ้าเกิดยังยืนต่อไปนี้ไม่ต่อให้พระวัดไหนวัดดังก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับผมบอกไว้ก่อน <laughs> เราก็ฟาร์มต่อไปนะครับ โบปล่อยร่างปลอมไปตีทีนึง กลับมากด skill สาม ต่อไปผมจะออกเป็น Battle Endless นะครับผม หรือสงครามไม่สิ้นสุด สงครามไร้สิ้นสุดนะครับผม ชื่อไทยเนาะ มันจะเป็นดาบสีแดงครับผม เป็น True Damage นั่นเอง ก็ช่วยให้ผมแบบสามารถดูดเลือดได้ไง เออ เล่นง่ายนะครับ อ่า ตรงนี้เข้าลึกครับผม ม้าเข้าลึกต้องโดนครับ พุบพับ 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 ศัตรูถึงกับแปลงร่าง ulti มาเต็มทุกตัวครับผม ทั้งลมทั้งอะไรมาหมดเลยครับ หมาก็มา อยากช่วยเพื่อนครับ เพื่อนเปิด ulti อย่างนี้ ล็อกไหม ไม่ล็อกครับ เพื่อนแตกก่อนนะ ชิบหายแล้วครับ ไม่มี skill แล้วผมซวยแล้วครับผม โดนไป อืม เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าตามหลักแล้วเราจะไม่ควรที่จะเอาตัวเข้าไปใกล้หมานะครับ หรือลูคัสนะ เอาร่างปลอมโยนไปเลยครับ จนกว่ามันจะหมดร่างหมาของมันนะ มันเล่นกับผมแค่สองกระบวนท่า มันกด skill ปุ๊บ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 ทีเดียวเท่านั้นแหละ จบเลยผม มันโดนขัด มันเป็นเหมือน mini stun นะผม mini stun ทำให้เราแบบไม่สามารถกด skill โยนไปได้อะมันกดไม่ได้ <laughs> มันต้องรอหายก่อนอะเออ ตามไปครับ จากใน map นะ มียัดกำลังกำลังรอเราอยู่เหมือนกัน ศัตรูออกกลางครับผม กันหลอดกันอะไรไป เรียบร้อยครับ อยู่คนเดียวอย่างนี้ ศัตรูเริ่มถอยครับ เรามีอีฟอะ ถ้าพูดถึงเรามีแบบสิ่งที่มันได้เปรียบก็คืออีฟนี่แหละ อีฟเป็นตัวที่เลี้ยงเพื่อนได้ดีมากๆเลยนะครับผม มันสามารถโซนพื้นที่นะครับผม โซนพื้นที่แล้วก็ อ่า เป็นเวทที่มี damage นะฮะ ศัตรูเริ่มเข้าบวกเต็มที่โยนร่างปลอมไปครับ คราวนี้ผมไม่พลาดแน่นอน เอาร่างปลอมไป ไม่เข้าไปเล่นกับมึงหรอก <laughs> อันดัดกินไปเลยครับ กดไปสองหมัดนะครับผม ตุ๊บตับตุ๊บตับครับเรียบร้อย เกมนี้อันดัดเล่นเก่งอยู่ครับ ตาม stack จริงๆก็ลำบากอยู่นะ เพราะว่าต้นเกมก็ต้องไป track creep เพื่อนเยอะแยะเยอะแยะเลย ส่วนแฟนนี่ก็โดนแก้ทางครับผมเล่นยากนิดนึง นิดนึงนะฮะอานาบีก็ไม่เกิดครับ <laughs> ไม่รู้มีอะไรดีบ้างวะเนี่ย <laughs> อย่างน้อย mage เราก็แบบโอเวอร์โอวังอยู่ครับผม เอาแล้วโดนล็อกครับผมเรียบร้อยครับผมปึ๊บปึ๊บเข้าไปตีทุบทีนึงโอ้โหป้อมตีไปเน้นๆเข้าไปหายเป็นข้อเลย กลับบ้านเก่าเลยครับผมกลับมาฟาร์มใหม่นะ ติงฟาร์มนะครับผม ชิ้นต่อไปที่จะออก ติ้งตองติ้งตองติ้งตองผมจะออกครับผมเป็น critical นะครับผมก็คือไอ้ง้าวมังกรนะใช่ไหมหอกมังกรนะ โอ้โหเปิด ulti แล้วเหรออีฟ ผมจะเข้าดีไปวะเหี้ยทุบทีหนึ่งดิทุบทีหนึ่งหน่อยโอ้โหนี่นี่ครับผมพอดีมีกดสาบหินนะครับผมผมมี spell สาบหินอยู่ เก็บหมาไปเป็นที่เรียบร้อยดันบนต่อครับอ้าวว่าจะมาดันบนเมื่อกี้ลืมดูว่า creep หมดแล้ว แล้วคราวนี้ม้าครับกลัวเราจะเอาหลอดครับผมดักอยู่นี่เหรอปุ๊บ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 ผมเห็นมันวิ่งมาอยู่แต่ว่าตรงแถวนี้แหละ เดินลึกครับเพื่อนมาไม่ทันนะครับเราวิ่งต่อเลย ไปยาวแต่ยาวปุ๊บโดดมาทางนี้ยังไงจ๊ะคนสวยจ๊ะ อ่าแล้วนี้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมเพื่อนเราโดนล้อมนะครับผมเมื่อกี้ม้ามันหนีไปได้ใช่ไหมเพื่อนโดนล้อม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนเราแตกหมดเลยฮะ <laughs> โอ้โหรู้ด้วยครับผมมี skill รู้มากครับผมคูฟ้า โดดเช็คเขาก็น่าจะเห็นเรานั่นแหละครับผมแล้วดูยิงมาแบบเกือบโดนนะ ถ้าไปยืนเช่าไปยืนอยู่ตรงบริเวณนั้นโดนแน่ๆเลย ฮานาบิโดนไล่ครับผมมิยะไล่มาล็อกไม่ทัน แต่ว่าไม่กล้าเข้าครับศัตรูเยอะมากปึ๊บปึ๊บมันไล่ฮานาบิครับตอนนี้ผมก็ถอยไปครับนี่กูไม่ใช่ร่างปลอมนะบอกไว้ก่อน <laughs> กูไม่ใช่ร่างปลอมนะเรียบร้อยครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกรีดแตกครับกรีดแตกครับผมโดนใส่กรีดแตกกรีดแตกเออเออทุบจะแตกแล้วจะแตกแล้วโอ้โห skill มัน skill บอล skill โคตรแรงเลยอ่า เรียบร้อยครับ เจ็บปวดรวดร้าวเลยไหม เมื่อกี้โดน skill บ่อครับผมเป็น skill วางบ่อของโนวาเลียนะ มันแรงครับแล้วมันโดนแช่โดน stun โดนสลัดโดน stun แล้วก็โดนหนืดครับโดนหนืดของเนี่ยไอตัวคูฟ่าครับผม ผมไล่เลนต่อนะครับผม เล่น roam ผมไม่ค่อยซีเรียสนะแต่ว่าพยายามทำเลนแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมากครับ ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกก็จะเป็นเกราะไฟนะครับผมเกราะไฟหมวกไฟนะครับผมไอตัวเนี้ย อ่ามันเป็นเคล็ดลับเห็นต่างประเทศออกบ่อยมากครับโอ้โคตรแรงเลยเกือบตาย <laughs> โอ้ฮานาบีผม โยนร่างปลอมไปครับ นี่โยนไปครับ นี่อ่ะเวลากูไม่เข้ากูไม่เข้า <laughs> ไม่เข้านะครับผมไม่เข้านะครับโยนร่างปลอมไป แต่เหมือนเพื่อนจะตายหมดดีเปล่าวะไม่นี่หว่า อุ้ยอุ้ยตายหมดจริงครับปึ๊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 บมานี่ครับผมเริ่มไล่ผมละโย เฮ้ยโยไม่โดนครับผมจังหวะนี้ไม่โดนครับผมเออ ว้าวเลยครับว้าวเลยอ่ะไม่ไม่อ่ะมึงก็รอกูโดดเหมือนกันนั่นแหละกูก็รู้นี่ ulti ไหม ulti ครับผมมา ulti มายังไงต่อไอ้โย <laughs> โยกลับมาโยกกลับมาเฮ้ยโดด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 เอ้ยโดดโดนอยู่นะโดดโดนอยู่นะเดือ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 โยเข้าป้อมแล้วครับผม <laughs> เออเข้าป้อมแล้วก็ตามไม่ทันครับเราไปกันบ้านต่อครับหมามาเล่นบ้านละ ยังไงเพื่อนหมาน้อยหมาน้อยผู้น่ารักมึงไม่ใช่เคล็ดโอ้แต่ว่าเขาตีบ้าน ตรงนี้เรากันไม่ได้หรอกครับถ้าไปยืนแช่เราแตกแน่นอนแต่ผมปล่อยร่างปลอมไปครับอีฟมาโคตรแรงครับปุ๊บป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 ับ นี่นี่นี่ยังไงกูอยู่ฝั่งนี้เว้ยนี่เอาร่างปลอมไปครับให้มันตีร่างปลอมไป ปึ๊บพับปึ๊บพับดูดูโคตรแรงโคตรแรงหูหูหูแรงมากแรงมากแต่มึงแตกครับ <laughs> เจออันดัสเข้าไปหมัดสองหมัด ยังไม่จบตรงนี้ยังยังแย่งบัฟกันอยู่ฮะ ไล่เลยครับผมตอนนี้เราต้องไล่แล้วครับบึ๊บพับบึ๊บพับคูบไปทีโอ้โหแต่ครับมีตายเกิดโอ้พุ่งหนี อ้าวเรียกม้ามาโดดข้ามไปแล้วได้ไหมครับจะไล่ได้เปล่าไล่ได้เปล่าไม่ตายง่ายเว้ยหมอนี่ตีเด้งเลือดอยู่งั้น มันมีขวานมีอะไรไง เฮ้ยโยว่าไงยิงไม่โดนอ้าวครูฟ้ามึงบังกูได้ไม่เอาก็ได้ แล้วก็ถอยก็ได้นะถอยมา มีคนต้องโดนอ่าโอเคครับโดนหมัดเดียวจอดไปเลยครับสำหรับมิยะ อืมเจ็บๆเน้นๆ ตอนนี้เพื่อนเราตายหมดแล้วนะครับเหลือแค่ผมกับอันดัตสองคนมันเหงาเปี่ยวหัวใจมาก อู้กลับมาแล้ว ตอนนี้เราต้องหาสเปซในการดันบ้านต่อนะครับผม เลนบนมันก็ชนแล้วศัตรูมันก็ไปกันบ้านแล้วก็มาเอาหลอดนะครับ มาเช็คดูอ้าผมเห็น skill ขึ้นมาปุ๊บผมก็เดินมาเลย หมาปุ๊บหมาอยากไล่ครับหมาอยากไล่แต่ก็ใจหนึ่งก็อยากได้อยากได้หลอดเหมือนกันแต่ก็อยากได้ไล่ <laughs> อยากไล่ลิงแต่ก็อยากได้หลอดเหมือนกัน หมาก็เลยทำหน้าที่ครับเมื่อหมาไม่มาหมาก็เลยมาแทนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดูดูโอ้โห stun ผมถอยมาทันครับผมถอยมาทันกลับมาป่วนต่อครับผม ไม่รู้ได้ไม่ได้ครับผมอ่าวิ่งมาปึ๊บปึ๊บหมาไม่เอาแล้วครับหมาเริ่มไม่เอาแล้วเพราะว่าทีมเราเริ่มเกิดแล้ว เรียบร้อยอันดัตเก็บไปเรียบร้อยครับผมสวยๆมันรีบไปเอาอันดัตก่อนเลยอันดัตมัน damage แรงครับผมผมวิ่งไปเลนบนครับไปดันครับไปดัน เอ้าแต่ผมไม่รู้นะว่าม้ามันกลับบ้านมาแล้วนะครับอืมไม่รู้เลยตรงนี้ โดดไปใส่เต็มๆครับแบบปั๊บปั๊บปั๊บบัวบัวกดผมกด spell เลยนะแล้วก็ถอยออกมาครับโอ้โหมันเด้งเลือดเด้งเต็มเลย ก็โอเค รอดูครับเพื่อนจะมาไหมเพื่อนไม่มาโอเคมีแค่แฟนนี่มาแฟนนี่หนีไปได้ครับผมผมหนีไม่ได้ละ skill ติด cooldown ครับ ปึ๊บพับปึ๊บพับปึ๊บพับ อ้าวกูพลาดเองอันนี้คือผมบอกเลยว่าผมพลาดเองครับ ถ้าผมไม่กด skill โยนตัวเองไปนะแล้วโยนร่างปลอมไปแทนนะผมบอกเลยไอเนี่ยวิ่งตามร่างปลอมแบบอ่านี่กลับมาอีกทีหนึ่งก็ได้ตีแล้ว <laughs> จังหวะไหลครับผมเพราะว่า เรายื้อเวลาเมื่อกี้ครับผมผมยื้อเวลาให้ม้ามันไล่ผมนะเพื่อนเราเลยได้หลอดครับ เรียบร้อยกด skill พุ่งหนีครับหมามาแล้วครับโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บโยนหนีครับผม เกือบไม่รอดครับผมเดี๋ยวอย่าไปเล่นกับหมามันมากครับผม ลิงไม่ชอบหมาเนี่ยหมากัดเจ็บนะฮะ เดี๋ยวเราฟาร์ม buff red ศัตรูเสร็จปุ๊บกลับมาผมก็โยนโยนร่างปลอมไปเรื่อยๆครับไม่ได้มีอะไรมากโยนร่างปลอมไป อยากตีตีไปครับผมแต่ว่าเพื่อนเราก็แตกๆกันไปหลายตัว มาครับมา มาเร่งเอาเลยอีฟก็มา เดี๋ยวอีฟโซนให้ครับ วันนี้คือรอจังหวะก่อนแป๊บหนึ่ง ศัตรูยังไม่กล้าออกมานะ กลัวเสียสเปซไง แต่ถ้ามันออกมามันจะออกมาทีละสามทีละสี่ ตัวกันบ้านจะมีตัวหนึ่ง นัดเริ่มไปเก็บเลนบนนะฮะ อ่ามันเริ่มไล่ไปเลนบนมันก็กลัวว่าเลนบนจะเสียรีบส่องครับผมโอเคยิงล่างปลอมไป จังหวะนี้ก็รอรอไปก่อนนะผมเปลี่ยนของกันนะเอาหมวกทิ้งครับผมผมขายหมวกไฟตัวนั้นทิ้งไปครับเกาะไฟนะแล้วก็เอาเป็น คืนชีพนะครับผมคืนชีพมาเลย เพื่อที่ยื้อเวลาเล่นเกมได้ยาวๆนะครับ อืม ยังดูหนาแน่นนะฮะ รอไปก่อนนะจ๊ะ หาจังหวะสวยๆ อ้ำศัตรูโดดมาไม่ได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกครับรอรอรอ นี่โยนร่างปลอมไปครับเอาดิเอาสิเอาสิเริ่มเปิดหมาแปลงร่างมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปะดูปุ๊บปีปุ๊บปั๊บปุ๊บโดดเต็มที่ยังไงต่อจ๊ะกูโยนร่างปลอมไปครับรอจังหวะโยนร่างปลอมไปครับกูดาวมาปุ๊บโยนร่างปลอมไปอีกครับผมหมาเกิดทุบทีนึงปั๊บเรียบร้อยโดนหมัดอันดัดไปเน้นๆครับผมกลับบ้านเก่าเลยครับ เอ็งๆเลยครับผม เอาม้ายังไงม้าบอกว่าถึงเวลาแล้วเรียกหมามา ปึ๊บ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 เราก็โยนร่างปลอมไปครับผมก็อยู่บนบริเวณนี้นะวนๆอย่างเงี้ยผมปึ๊บถึงเวลาโดดทุบโดดทุบปั๊บเรียบร้อยครับผมยิบได้กูไม่ได้อีกแล้วครับผมอ่าเรียบร้อยปล่อยร่างปลอมปล่อยร่างปลอมปล่อยคีปไปครับผมให้คีปกับเนี่ยแฟนนี่ก็ปั่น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 ไป ตีบ้านครับผมชนะไปครับผมโอ้โหวุ่นวายมากเลยบอกว่าตึงๆเลยฮะ มันวนอยู่อย่างเงี้ยวนๆไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยครับเล่นยากครับผม ดันขึ้นยากอะศัตรูอะ <laughs> แต่ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ